สวัสดีค่ะวิววิวนะคะ วันที่ดาวเดินทางไปหาพี่สาวน้องอเล็กซานดรานะคะ ก็ได้เก็บบรรยากาศนะคะ ก็คือข้างสองทางเลย ก็คือช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือช่วง autumn นะคะ ทุกคนค่ะ ก็คือช่วงนี้หลายๆคนเชื่อว่าหลายๆทัวร์เนาะเขาก็จะมีการแบบพาคนมาเที่ยวที่ต่างประเทศกันค่อนข้างเยอะนะคะ หรือว่าในโซนพวกเที่ยวยุโรปอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าช่วงฤดูนี้เป็นช่วงที่อากาศกำลังพอดีไม่หนาวมากไม่ถึงหลักหน่วยก็คล้ายว่าประมาณหลัก10 10 ถึงประมาณ 16-7 องศาเท่านั้นนะคะ ก็คืออากาศกำลังพอดีเย็นๆสบายๆเนี่ยแหละค่ะ แล้วก็เวลาใส่ชุดนู่นนี่นั่นมันก็ไม่หนาวมาก อากาศอุ่นๆหรือว่าคนที่ชอบมาเที่ยวต่างประเทศก็ได้ใส่ชุดที่แบบว่าถ่ายรูปได้แบบสวยงามนู่นนี่นั่นนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเป็นช่วงหิมะตกอ่ะมันต้องใส่เสื้อหลายๆซ้อนไงทุกคนค่ะ เวลาใส่หลายๆซ้อนบางทีมันก็ดูรุงรังบ้างนู่นนี่มั่งอะไรอย่างเงี้ยเวลาถ่ายรูปออกมาอาจจะไม่สวยสำหรับคนที่แบบแบบว่าแต่งตัวเป็นเนี่ยดาวว่ามันต้องหาเสื้อที่แบบว่าเป็นเสื้อที่รัดรูปก็จริงแต่ด้านในเป็นอุ่นอ่ะมันก็จะต้องไม่ต้องใส่เยอะ มันก็จะดูแบบเพรียวแล้วถ่ายรูปออกมาสวย แต่สำหรับตัวดาวตั้งแต่ดาวย้ายมาอยู่ประเทศอังกฤษนะทุกคนค่ะ ช่วงหิมะตกอะดาวต้องใส่เสื้อประมาณ 3 ชั้นนะแล้วก็มีเสื้อแจ็คเก็ตรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ อันนี้ก็คือใส่เสื้อกล้าม ใส่เสื้อกล้ามเสร็จแล้วใส่เสื้อยืด ใส่เสื้อยืดแล้วก็ใส่เสื้อแขนยาว อันนี้ 3 ชั้นก็คือ normal เวลาเราอยู่บ้านเนาะแต่เวลาเราออกไปข้างนอกเราต้องใส่เสื้อแจ็คเก็ตหรือว่าเสื้อกันฟงกันฝนไปด้วยอีก 1 ชั้นนะคะ ก็คือกันหนาวไปด้วยนั่นแหละก็คือถ้าสมมติว่าไม่ช่วงหน้าหนาวของดาวก็คือบอกได้เลยว่าอุยุอุยะมากเลยค่ะมันลุงตุงนางนั่นแหละค่ะคือแบบว่าคือมันเยอะเกินไปนั่นแหละค่ะ แล้วก็แต่อย่างว่าเนาะสมัยนี้มันคือมีวัฒนาการคือเดี๋ยวนี้นะคะเขามีเสื้อแบบว่าเป็นเสื้อรัดรูปก็จริง แต่ด้านในแบบว่าเป็นเสื้อทั่วดูด้านนอกเป็นแบบธรรมดานะคะ แต่ด้านในเป็นแบบว่าเหมือนแบบนุ่มๆนะคะ แล้วทำให้อุ่นมากๆแบบนั้นนะก็ดีก็คือช่วงหลังๆเนี่ยดาวก็จะใส่เสื้อแบบนั้นแล้วล่ะค่ะ ตอนแรกๆไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าจะใส่ 2-3 ชั้นด้วยนะทุกคนคือมันหนาวมากเนาะช่วงหิมะตกก็ประมาณติดลงติดลบนั่นแหละค่ะ แล้วก็แต่อย่างว่านะช่วงที่ประเทศอังกฤษเวลาเขาหน้าหนาวก็จริง มันก็จะมีอาจจะมีลมมีฝนมีอะไรตกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็คือมันต้องมีเสื้อแจ็คเก็ตที่แบบกันฝนไปด้วย ไม่ใช่ว่ากันหนาวอย่างเดียวนะทุกคนมันก็จะแบบเป็นคลุมแบบผ้าร่มนั่นแหละ มันก็ต้องมีแบบหลายๆชั้นไปเนาะมันก็เพิ่มความอุ่นให้ตัวเอง เพราะว่าถ้าหน้าหนาวไม่สบายนะอาการน่ะมันจะแตกต่างกับที่บ้านเราเลยนะคะ แล้วก็วันนี้ดาวก็ไม่มีอะไรเยอะนะคะ ก็คือได้เก็บบรรยากาศสองข้างทางมาฝากทุกคนนะคะ อาจจะไม่ได้แบบว่าเก็บบรรยากาศในส่วนหน้าตาของตัวเองนะคะ ก็คือส่วนมากจะเป็นวิวนั่นแหละที่ดาวถ่ายในช่วงคลิปนี้นะคะ ทุกคนจะเห็นเลยว่า ใบต้นไม้เนี่ยมันก็จะเป็นสีส้มสีเหลือง เหมือนทุกคนได้นั่งข้างๆดาวนะคะ แล้วก็ชมบรรยากาศยาวไปเลยค่ะ ในการเดินทางของเราวันนี้ก็ประมาณ 1 ชั่วโมงนะคะ เราเดินทางประมาณบ่ายโมงกว่าๆค่ะ แต่ก็คือบรรยากาศมันไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือเมฆมันจะค่อนข้างจะเยอะนะคะ วันนี้ก็คือไม่ค่อยมีแดด ถ้ามีแดดดาวว่าจะโอเคมากกว่านี้ก็คือภาพมันจะชัดกว่านี้ค่ะ ถ้าหลังฤดูนี้ไปนะคะ ก็ใบไม้ร่วงหมดแล้วเนาะเราก็จะเห็นแค่กิ่งไม้นะคะ ชี้ปงชี้ปะเหมือนต้นไม้มันตายแล้ว แต่ที่จริงมันไม่ได้ตายนะทุกคนก็คือใบไม้มันร่วงแล้ว มันก็จะแบบเหมือนโล้นไปเลย ไม่มีใบมงใบไม้ไม่เขียวนะคะ อย่างว่าเนาะ summer เขียวชอุ่มสวย แต่ช่วงใบไม้ร่วงก็จะเป็นอีกสีหนึ่งก็คืออย่างว่าเราอยู่เมืองหนาวเนาะใบไม้มันก็จะผลิใบแบบนี้นะคะ ดูสวยแต่ก็จะมีน้อยนะคะ ที่ต้นไม้ที่มันไม่ได้ร่วงนะ มันจะเป็นสีเขียวตลอดเวลามันก็มีนะคะ แต่ส่วนน้อย แต่ส่วนมากก็จะเป็นใบที่แบบผลิใบแบบนี้นะคะก็จะเปลี่ยนสีทุกฤดูของเขานั่นแหละค่ะ แล้วก็บรรยากาศนะคะ ก็จะเป็นตามนี้เลยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยเปลี่ยนสีทั้งหมดแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วก็บรรยากาศสวยมากๆนะคะดาวก็เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนเท่านี้นะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย